ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ใครๆก็พูดได้
อืม
แต่ ดิฉันได้ยินคำว่าเป็นวาระแห่งชาตินี่น่าจะตั้งแต่ปี หกสิบ หรือ หกสิบสอง เนี่ยนะคะ
ครับ
และก็เป็นรัฐบาลกันมาหมดละแต่ทำไมถึงแก้ไม่ได้สักที คำพูดกับการกระทำเป็นอย่างไรแต่ถ้าเป็นไทยสร้างไทยเบอร์ สี่สิบแปด ดิฉันสุดารัตน์บอกได้เลยค่ะ สาม ปีฝุ่น พี เอ็ม หมดค่ะ
จะเรียนคุณหญิงนะครับแล้วก็ พี่น้อง ที่มาร่วมรับฟังวันนี้ตลอดจนที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เป็นปัญหาที่ผมเรียนเบื้องต้นว่า มันไม่สามารถแก้ ให้เสร็จ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าจังหวัดเชียงใหม่เอาจังหวัดเชียงใหม่ก่อนครับเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแอ่งภูเขาทั้งหมด เราคงไม่สามารถไปทลายภูเขาแล้วก็ทำให้ลมโฟลว์ได้ถ้าเกิดช่วงที่อากาศมันกดลงมา แต่เราสามารถจะลดสิ่งที่มีปัญหาได้คือต้นเหตุของปัญหา เกิดจากการเผา ไม่ว่าเผาในป่าเผาในที่โล่งหรือเผาเอ่อเรื่องของวัสดุ สินค้าของการเกษตรหรือแม้แต่การคมนาคมก็มีปัญหา พี่น้องคงทราบนะว่า แค่การสันดาปของรถเนี่ย เวลามันวัด สองจุดห้า มันก็ปิ่มๆละ แต่ถ้าเกิดการเผามาแล้วอากาศที่ปิดลงมาเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องมองอย่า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 งเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับว่าทำยังไงที่จะ ลดทอนปัญหานี้ให้มากที่สุด ถามว่าหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันก็คงลำบากนี่คือข้อที่จริงเลยครับเราต้องเรียนเรียนข้อที่จริงตรงนี้เลยแต่พรรคโอกาสใหม่เราเนี่ยเราจะมองปัญหานี้เป็นระบบเป็นระบบเป็นช่วงๆในการแก้ปัญหาเป็นเฟสเฟสเฟสไป อันที่หนึ่งเนี่ย เราต้องมีระบบในการตรวจติดตาม วันนี้จุดฮอตสปอตเราไม่ได้มองเฉพาะเมืองไทยครับเรามองทั่วโลกเลยโดยเฉพาะ ประเทศที่อยู่บริเวณชายขอบของประเทศไทย เราเห็นหมดนะฮะกี่จุดกี่อะไรกี่จุด ไปเจรจาก็หลายหนอ่ะขอให้หยุดนะแต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับก็พูดก็พูดไปแต่การปฏิบัติของประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ไปตามนั้นประเทศเมียนมาก็มีปัญหาเหมือนกันแต่มันก็เวลาเจรจาก็ต้องเจรจากับ ชนกลุ่มน้อยบ้างเจรจากับรัฐบาลกลางก็เป็นปัญหาเหมือนกันนี่คือสิ่งหนึ่งที่การเจรจาบอกคันความแดงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้เลยคือหนึ่งต้องมีการตรวจติดตามอย่างชัดเจน จุดไหนที่มีปัญหาต้องเข้าไปดำเนินการทันทีนะครับแต่ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า เพื่อนๆให้การผมเจ้าที่ผมที่อยู่ในป่านะต้องทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ค่าตอบแทนน้อยเหลือเกิน อันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปจะปรับระดับตรงนี้คือเจ้านานเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าครับที่อยู่ในอุทยานนะซึ่งเป็นคนที่อยู่ปิดทองหลังพระจริงๆขณะเดียวกันที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าวันนี้การถ่ายโอนนั้นไปอยู่ที่ท้องถิ่นละแต่ไม่ต้องห่วงครับผมคิดว่าท้องถิ่นก็เพิ่มศักยภาพได้ในการดูแลแก้ไขปัญหาใช้เทคโนโลยีใช้การที่เรามาร่วมกันในการที่แก้ปัญหาในการเผาในที่โล่งภาคการเกษตรเอาไปทำเป็นทุนเอาไปทำเป็น อาร์ ดี เอฟ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุต่างๆลดการเผาลงไปนะก็จะลดซอสที่เกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องของ สองจุดห้า นะครับสำคัญที่สุดคือต้องเยียวยาพี่น้องที่มีปัญหา ต้องดูแลสุขภาพ ต้องมีห้องปลอดฝุ่น ห้องคลีนรูมอะไรต่างๆ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงขึ้น อันนี้มันคือตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ เราต้องมองทั้งวงจรระบบเป็นอย่างนี้นะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมยืนยันครับ
ครับ
โอกาสใหม่มีความพร้อมในการแก้ปัญหา ถ้าคุณหญิงเป็นรัฐมนตรีฝากผมไปด้วยครับ
ไม่ถ้าคุณหญิงถ้าคุณหญิงเป็นนายกฝากด้วยใช่ไหม
ไปนายกครับฝากผมด้วย
ค่ะอ๋อ